ยาย
ผัวเจ้าเป็นจังไหน
วางกลางบ่ยังเลย มันถูกวางขาดีก็อย่างนี้
ล่างก็เลยไปซุกตู้ใส่ละประกอบไปก็ได้ ผัวเจ้านี่กุยบ่
โอ้ยนอนน้ำมาเป็นหมาเกียร์ขี่พุ่น
เว้ยผัวน้องบ่กุยเด้อ
เฮ้ยมาดีแต่เป็นจังได
ข้าว ข้าวเลย
ที่
ผัวเจ้านี่ซื้อไว้จังไหน
แย่แย่เบาต่อ
ฮะ
แย่เบาบ้างเลยแย่จังเลย
อุ้ยบอกโลดเห็นกันที่ได้ทักทาย
ที่ ผัวแย่ซื้อวิน
ซื้อไว้ยังไงก่อน
ผัวแย่ซื้อวินวินวิน
ไม่ มันซื้อลูกผัวกูแท้ นามสกุลหยัง
วินหัวลาน
แม่นแล้ว โลโก้เบิ่งเกิงเลย อันนี้หัวล้านนั่นผัวกู
อะไร
มาเจอเมียเก่าเต็งด้วย
อีหน้าโยนนั่นเหรอ
ปู
ถ้าง่วงนอนก็ลงไปนอน
ร้องไห้
ก็เอา
ปู
อะไร
ไหนบอกว่านอกจากย่าแล้วปู่จะชี้หนูคนเดียวไงคะ
อ้าวอีนี่ก็เมียเหรอนี่
ใช่
กูว่าอย่างนี้มึงเซิร์ฟลงยังไงนี่
เขามีคติประจำใจ
คติอะไร
ดินดีคือดินล้วน
อ่า
ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงหีใหญ่ค่ะ
น่ารักน่ารัก
คือผู้หญิงน่ารักค่ะ
ทำซะคนอ้วนอยู่ยากเลยตอนนี้
สำนวนนี้คุ้น
ไม่คุณได้ไงเมียมึงเป็นคนโพสต์
ๆนะ
มาแล้วผู้ใดที่มาเห็นไหนมามามาเร็วคิวแรกมาเร็ว
หนูค่ะ
เจ้าคิวแรกดิ
สองค่ะ
คิวแรกเลยท่าน
นั่งให้อยู่นู่นค่ะ
ยาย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 
ยายเพื่อนเจ้า
เจ้าแล้วนะ มานี่มานี่มานี่ ได้ถ่ายบัตรมาเจ้า
เลยว่ากล้าไปหอดอกว่าจักบ่ลึงจักเจ้าพา
ก็ได้เป็นหมอของ
เฮ็ดหยังค่ะ
ได้ไปถ่ายบัตรว่า
เอ้ยจ้า
เออนี่แหละนวัดต้นสูงไปทางหลังเขาเนาะ
เนี่ยวัดต้นสูงอยู่อำเภอมันคือว่าได้ใส่ถุงปุ๋ยคือเฮ้า
อันนี้สัญจรสัญจร
เพราะมันสิจรปวดดอก แล้วก็ถ้าขางซอยกวนหอยฝรั่ง
ไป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 ยืนข้างหลังเขาเร็วเอาแม่บ้านมาถ่ายรูปไปเขาเร็ว ไปเร็วเฮ้ยเห็นไหมครับ
ย่าอยู่ร้องไห้ก่อน
ให้พูดให้พูด
ย่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวหนูจะร้องเพลงปลอบใจย่าเผื่อย่าจะดีขึ้นนะคะ
ดนตรีมีอีกแล้ว
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่ทันมีแฟนบ้านแดนอีสา น้องเป็นสาววัยอ่อนยังบ่ทันได้นอนได้แต่นอนฝันหาตื่นบ่ายสามฟ้าตาสอบลำอยากนอนลายตายตายสิมาตกหาสมอง
เนื้อไม่ได้ว่าอย่างนั้น
กูไม่ได้พูดตามเนื้อหรอก
ว่าอะไร
ความจริงชีวิตวันนี้ ย่าเป็นอะไรคะ
เพลงยี่อะไรอ่ะ นอนบ่ายสามตื่นซ้อมรำอะไรมันเข้ากันตรงไหน
กูไม่ได้ตามเนื้อเพลง ถือย่าถือ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอาเตรียมตัวถ่ายเอาหนึ่งสองสามถ่ายเลย
หันมาตายทั้งหลักนี่นะ อายุ
มานี่ คุณไปยืนให้อยืนทางคุณนี่ แย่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 
ไม่ยังวะนี่
ย่า ย่าเป็นอะไรคะ
อย่าเอาย่ามายืนตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ย่าเห็นหน้าเขาแล้วย่าทำใจไม่ได้
โอ้ยพอปานนี้ก็เสียดายทีเดียวนี้
ไม่เสียดายได้ไง ปู่หนูแกควยใหญ่เนาะ
เฮ้ยหัวใหญ่ก็ช่างเถอะ
ทำไม
เหี่ยว จะเหนียวกินเอา
พูดถ้ากูหมดรัก